สำหรับคลิปวันนี้นะครับเป็นคลิปที่ จะขออนุญาตนะฮะรายงานสถานการณ์ หนี้เสียในประเทศไทยนะครับว่า ลูกหนี้กลุ่มไหนที่ เริ่มเห็นสัญญาณชัดเจนในส่วนของการเพิ่มขึ้นของหนี้เสียนะครับแล้วก็ตอนนี้หนี้เสียของประเทศไทยมันมีอยู่ที่สัดส่วนเท่าไหร่นะมูลค่าหนี้เป็นเท่าไหร่นะครับก็ข้อมูลวันนี้ผมเอามาจากหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจนะครับแล้วก็มี สองสำนักวิจัยนะฮะเดี๋ยวจะขออนุญาตอ่านให้ฟังนะแต่เอาเป็นว่าโดยสรุปก่อนแล้วกันสรุปให้ฟังก่อนเลยแล้วกันว่า จากข้อมูลสถิติที่เก็บเอาไว้เนี่ยนะครับตอนนี้นะครับ ลูกหนี้นะที่เป็นสินเชื่อธุรกิจรายกลางหรือรายใหญ่ขึ้นไปเนี่ยนะครับ มีการเพิ่มขึ้นของหนี้เสียในอัตราส่วนที่ค่อนข้างที่จะ ขยับตัวขึ้นแต่มันก็ไม่ได้น่ากลัวตกใจมากแต่ว่ามันขยับตัวขึ้นนะครับหนี้เสียมันสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของรายย่อยกลับลดลง นะมันเป็นอะไรที่งงๆแต่ว่า เนื้อหาสาระเนี่ยผมก็สรุปง่ายๆนะ1หนี้เสียสินเชื่อธุรกิจเนี่ยมันมีระดับ SME เนี่ยมันมีโอกาสที่จะเสียเพิ่มขึ้น ค่อนข้างที่จะเป็นไปแนวโน้มในทางนั้นนะเพราะว่า ผมเองในฐานะที่เป็นที่ปรึกษาการเงินเนี่ย รับรู้ตรงนี้จริงๆเลยว่า รายกลางนะที่ไม่ใหญ่นะมันก็ค่อนข้างที่จะ เริ่มมีปัญหานะถ้าเป็นรายเล็กนี่ก็อันนี้บอกเลยว่า ถ้าโควิดรอบ2ยังมาแบบนี้อีกนะ เหนื่อยมากนะเหนื่อยมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสินเชื่อธุรกิจมันมีโอกาสที่จะขยับเป็นหนี้เสียสูงขึ้นส่วนรายย่อยเนี่ยที่บอกว่าอัตราสัดส่วนหนี้เสียของมันลดลงเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาไล่ปรับโครงสร้างหนี้กันหมดนะเขาไล่พักหนี้ไล่แก้หนี้ให้หมดนะครับพวกบัตรเครดิตพวกอะไรพวกนี้ มันก็เรียกว่า รักษาให้หายเช่นคุณ เป็น โดนมีดบาดนะแผลเวอะหวะก็แค่เอาผ้าพันแผลพันห้ามเลือดไม่ให้เลือดมันไหลก็แค่นั้นแหละ แต่พอหลังจากนั้นอีกสักพักหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวแผลมันอาจจะเน่านะหนี้เสียของรายย่อยก็อาจจะเป็นแบบนั้นนะครับอาจจะดูอีกสัก3เดือนหลังจากนี้แหละนะธันวามกรากุมภาเนี่ยประมาณเดือนกุมภามีนาเนี่ยต้องลองดูอีกทีว่า สถานการณ์หนี้เสียในประเทศไทยจะเป็นอย่างไรนะอันนั้นแหละจะวัดได้แล้วว่า ไตรมาส 1ไตรมาส2เนี่ยถ้าเกิดทุกอย่างควบคุมอยู่ได้นะแล้วก็ สถานะการหนี้เสียมันจะไม่ได้ลุกลามบานปลายอันนี้ก็อาจจะพอเอาอยู่นะแต่ว่าถ้าไตรมาสแรกของปี64เนี่ยมันบวมเป่งขึ้นมาแล้วก็ผมว่าแนวโน้มน่าจะอันตรายพอสมควรเพราะฉะนั้นต้องดูในช่วง ไตรมาสแรกของปี64นะครับก็ประมาณอย่างนี้เดี๋ยวไปดูรายละเอียดไส้ในกันนะครับว่ามันเป็นอย่างไร ครับก็ไปดูข้อมูลกันนะฮะเอามาจากสารเศรษฐกิจนะเขาพาดหัวข่าวไว้ว่าสัญญาณ NPL แตะ 5 แสนล้านนะครับ ทหารไทยนะชี้ว่าสัญญาณ NPL ปีนี้ไหลเพิ่มเป็น 4.9 แสนล้านบาทนะห่วงภาคบริการค้าส่งค้าปลีกและส่วนบุคคลยังต้องการความช่วยเหลือนะครับ ส่วนกรุงไทยบอกว่าห่วงลูกหนี้รายใหญ่ 5,000 ล้านเสี่ยงตกชั้นเป็นหนี้เสีย นะครับโอ้ถ้าเกิดหนี้เสียรายหนึ่ง 5,000 ล้านเสียสักเจ้าหนึ่งนี่เป็นเรื่องเลยนะเป็นเรื่องเลยบอกเลยว่าเป็นเรื่องเลยนะเพราะมูลค่ามูลหนี้มันค่อนข้างสูงนะครับ นะเขาบอกว่าอย่างนี้ภาพสะท้อนความสามารถในการชำระหนี้นะของกิจการในไทยเนี่ยมันต่ำนะ ซึ่งมันชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะฮะศูนย์วิจัยกรุงไทยเนี่ย เขาได้วิเคราะห์งบ ข้อมูลงบการเงิน ของบริษัทกว่า 200,000 รายเนี่ยพบว่านะครับ อัตราส่วนความสามารถในการจ่ายดอกเบี้ยนะฮะหรือ interest coverage ratio คือ ICR เนี่ยซึ่งเป็นตัวสะท้อนของกิจการเนี่ยคือมันอยู่ในสัดส่วนที่ต่ำมากนะครับคือต่ำกว่า 1% ก็คือคุณไม่สามารถที่จะประคองธุรกิจได้แล้วนะ ICR ก็คือว่า ดอกเบี้ยเงินกู้ที่คุณกู้มาเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นเงินกู้ working capital คือเงินทุนหมุนเวียนนะตัว PN ขายรถเช็คตัววงเงิน OD นะตัว P packing credit อะไรเหล่านี้คือ มันเป็นดอกเบี้ยซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็น revolving credit ก็คือตัวหมุนเวียนธุรกิจมันไม่ใช่เงินกู้ที่ต้องจ่ายเป็นงวดๆเนี่ยนะครับอาจจะดอกเบี้ยเนี่ยคือพูดง่ายคุณต่อตัวไปเรื่อยๆจ่ายแต่ดอกเบี้ยเรื่อยๆยังจ่ายไม่ได้เลยนะ เช่น มีค่าใช้จ่ายด้านดอกเบี้ยต่อเดือนสมมติเดือนละ 200,000 เนี่ยแต่ว่าคุณมีกำไรหักแล้วที่จะจ่ายดอกเบี้ยได้แค่ 150,000 160,000 อย่างเงี้ย นะไม่ต้องพูดถึงเรื่องเงินต้นนะไม่มีทางหมด เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงเนี้ยตอนนี้ บริษัทในประเทศไทยเนี่ยมีปัญหาตรงนี้เยอะนะคือจ่ายแค่ดอกเบี้ยยังจ่ายไม่ได้เลยนะ อันนี้มีปัญหาแน่เขาบอกว่า จะมีปัญหาเนี่ยภายใน 1-2 ปีข้างหน้านะบริษัทที่จ่ายไม่ได้เนี่ยที่ผมทำคลิปแล้วเรียกว่าบริษัทพวกเขาเรียกว่า zombie firm ก็คือว่า เป็นผีดิบไม่ตายแต่ว่าเลี้ยงไม่โต <laughs> นะยกตัวอย่างก็อย่าง ที่ผมยกตัวอย่างไปนะก็อย่างเช่น การบินไทยนะแล้วก็ขสมก.การรถไฟแห่งประเทศไทยอะไรพวกนี้คือมันเลี้ยงตัวเองไปได้เรื่อยๆแต่ว่ามันไม่ตายแต่ว่ามันจะแก้ไขปัญหาด้วย เงินอัดฉีดจากรัฐบาลถึงจะช่วยได้นะเพราะงั้นไม่งั้น น่าจะยากเหมือนคนเนี่ย เป็นหนี้ที่จ่ายแต่ขั้นต่ำไปเรื่อยๆจ่ายบัตรเครดิตขั้นต่ำไปเรื่อย รอจังหวะฟลุกก็คือโบนัสออกค่อยไปโปะ นะหรือถูกหวย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าไม่มีอะไรปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในชีวิตเนี่ย เรียกว่าได้ว่าแทบจะไม่มีโอกาสที่จะเคลียร์หนี้ได้เลยนะเฉพาะเงินต้นไม่เป็นไปไม่ได้แล้วเฉพาะดอกเบี้ยนี่ก็หมุนกันทุกเดือนอยู่แล้ว นะครับ ทีนี้มาดูนะฮะล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่าบทวิจัยของธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ยนะครับเขาสรุปไว้ว่าอย่างนี้นะครับ ยังมีปัจจัยที่ต้องระวังในปี64เนี่ยนะฮะคือบริษัทที่นะความสามารถในการจ่ายดอกเบี้ยต่ำกว่า 1% เนี่ยมีสัดส่วนเพิ่มขึ้นเป็น 16% นะจากปีที่ผ่านมาที่ 9.1% นะทำให้เกิดความกังวลว่าแนวโน้มหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือ npl จะเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะนะฮะผู้ประกอบการขนาดกลางและขนาดย่อมนะซึ่งจะหมด เขาเรียกว่าจะหมด มาตรการพักหนี้เนี่ยนะครับก็หมดไปแล้วนะเดือนตุลาเนี่ยมันจะบวมขึ้นมาให้เห็นนะครับ แล้วก็มีสำนักวิจัยนะฮะของทหารไทยเนี่ยเขาบอกว่า คุณภาพสินเชื่อของระบบธนาคารพาณิชย์ของไทยในไตรมาส 3 ปีนี้นะครับ มียอด npl หรือหนี้เสียเนี่ยนะครับเขาเรียกว่า stage 3นะอยู่ที่ 3.14% เพิ่มจาก 3.09 นะครับ ส่วนหนี้ที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษหรือว่าหนี้ SM เนี่ยนะครับเรียก stage 2เนี่ยมันลดลงนะ จาก 4.4 7.49 เหลือ 7.03 ก็คือ ไอ้หนี้ที่มันเฝ้าระวังคือ 1 แต่ไม่เกิน 3 1 เดือนแต่ไม่เกิน 3 ที่เป็นหนี้เสียนะ ไม่ใช่หนี้เสียสิหนี้ที่จ่ายไม่ตรงอ่ะ1 เดือนแต่ไม่เกิน 3 เดือนเนี่ยมันลดลง แต่หนี้เสียที่ค้างเกิน 3 เดือนมันเพิ่มขึ้นมันก็ไปไอ้หนี้ที่1 ถึง 3 เดือนมันลดลงมันก็ไปกลายเป็นหนี้เสียไง <laughs> จากเกือบเกือบเสียก็กลายเป็นเสียนะมันก็เลยเกือบเสียมันก็เลยลดลงแต่เสียมันก็เพิ่มขึ้นอันนี้ก็น่าจะเข้าใจกันง่ายๆนะ ส่วนสินเชื่อธุรกิจเนี่ยหนี้เสียเพิ่มขึ้นจาก 3.07 เป็น 3.24 นะครับแล้วก็ หนี้ที่เกือบเสียเนี่ยจาก 7.65 เหลือแค่ 7.11 นะครับคือหนี้เสียสินเชื่อธุรกิจเพิ่มสูงขึ้น ส่วนหนี้เสียรายย่อยนะฮะมันกลับปรับตัวลดลง นะจาก 3.12 เหลือ 2.91 นะกำลังจะบอกอะไรก็คืออย่างที่ผมบอกว่าNPL รายย่อยที่มันลดลงเนี่ยเพราะว่ามันมีการปรับโครงสร้างหนี้นะลูกหนี้กลับไปสู่จัดชั้นปกติเป็นลูกหนี้ปกตินะซึ่งเป็นไปตามเกณฑ์ของแบงก์ชาติที่ผ่อนปรนชั่วคราวนะก็อย่างที่บอกเนี่ยพอถึงเวลาที่มันหมดตรงนี้ไปแล้วเนี่ยนะคือปรับโครงสร้างหนี้แล้วแล้วก็ต้องกลับมาผ่อน พอสมมุติว่าเราปรับโครงสร้างหนี้เสร็จแล้วเรากลับมาผ่อนแล้วปรากฏว่า ผ่อน ไม่ตรงอีก 2-3 เดือนมันก็กลายเป็นกลับมาเป็นหนี้เสียอยู่ดีนั่นแหละนะอย่างที่ผมบอกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรอดูอีกทีก็ประมาณนั่นแหละครับไตรมาสแรกของปี64นะครับว่า หนี้เสียต่างๆเหล่านี้มันจะเป็นอย่างไรนะครับ นะทีนี้มาดูในส่วนของ ลงลึกในภาคปฏิบัติกันบ้างนะ ในส่วนของ กรุงไทยนะฮะกรุงไทยเขาบอกว่า ลูกค้ารายใหญ่ที่มียอดขายตั้งแต่ 1,000 ล้านเนี่ย มีมูลค่ารวมพอร์ตในพอร์ตของกรุงไทยประมาณ 200,000 ล้านเนี่ยคิดเป็น 10% ของพอร์ตของกรุงไทยทั้งหมดเนี่ย นะกรุงไทยเขาบอกว่าเขาดูแลและคุยกับลูกค้าเป็นรายตัวอย่างใกล้ชิดนะฮะ ซึ่งที่ผ่านมาได้เพิ่มสภาพคล่องกับลูกค้าทั้ง soft loan ของออมสินและของแบงก์ชาติแล้วก็ยืดหนี้พักหนี้แก้หนี้อะไรกันเรียบร้อยเพียงแต่ว่าเขาก็ค่อนข้างที่จะเป็นห่วงนะหนี้เสียรายใหญ่ซึ่ง มันค่อนข้างที่จะน่ากังวลนะครับแล้วก็มาตรการช่วยเหลือนะครับกับ ธุรกิจอุตสาหกรรมอะไรบ้างที่จะต้อง กระตุ้นหรือเขาเรียกว่าเฝ้าดูเป็นพิเศษก็มีโรงแรมและส่งออกนะครับซึ่งเป็นอุตสาหกรรมที่ลำบากเชียวนะเขาบอกว่าต้องการความช่วยเหลือต่อเนื่องเพราะหาก supply chain สะดุดกลุ่มเหล่านี้จะมีปัญหาแน่นอน นะครับ ทีนี้เขาบอกว่าดังนั้นโปรแกรมช่วยเหลือจะไม่เหมือนกับรอบแรกที่พักหนี้อัตโนมัติแต่จะพิจารณาเป็นรายๆเช่นกลุ่มท่องเที่ยวและธุรกิจต่อเนื่องเป็นกลุ่มที่มีประเด็นแต่ธนาคารก็พร้อมให้ความช่วยเหลือยืดหนี้ไปก่อน นะเพราะถ้าการท่องเที่ยวและการเดินทางกลับมากลุ่มนี้จะมีศักยภาพและรายได้ในการหมุนเวียนกิจการต่อนะครับ แบงก์ก็บอกว่านะแบงก์ไทยบอกว่าพร้อมช่วยเหลือลูกค้าถ้าลูกค้าผ่านวิกฤตแบงก์ก็ผ่านวิกฤตไปด้วยนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวแบงก์ก็กลัวเหมือนกันนะ <laughs> ไม่ใช่ลูกหนี้กลัวอย่างเดียวแบงก์ก็กลัวเหมือนกันนะเขาบอกลูกค้าแต่ละคนต้องการความช่วยเหลือไม่เหมือนกันเราในฐานะคือธนาคารเนี่ยมีทีมงานที่คอยติดตามให้ความช่วยเหลือตามความเหมาะสม และตามกรอบที่ทำได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย แบงก์กับเจ้าหนี้ตอนนี้ก็ต้อง กอดคอกันไปนะครับไม่ใช่ว่า เรากลัวเจ้าหนี้นะเจ้าหนี้ก็กลัวเราเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็อย่างที่ผมบอกก็ต้องประคองกันดีๆนะไตรมาส 1ของปี64เนี่ยต้องดูกันอีกทีว่าจะเป็นอย่างไรแต่ให้ผมฟันธงนะ ผมในฐานะ จะเรียกว่าเจ้าของผู้ร่วมก่อตั้งและงานบริษัท Antonio Attorney เนี่ยนะครับ ที่ปรึกษาการเงินและกฎหมายเนี่ยผมขออนุญาตฟันธงเลยนะครับว่าต้นปีหน้าเนี่ย บานแน่นอนนะฮะหนี้เสียบานแน่นอนคือ เนี่ยเขาจะเร่งปรับโครงสร้างหนี้กันตอนสิ้นปีเนี้ย นะสิ้นปีเนี่ยลูกค้าผมหลายๆคนก็จะเร่งปรับโครงสร้างหนี้แต่ว่าบางเคสก็ปรับไม่ทันนะแต่ว่าดูแล้วอ่ะปรับแล้วอ่ะอาการ ก็อาจจะกลับมาเป็นอีกอยู่ดีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ปีหน้ายังมองไม่ออกนะครับว่าเศรษฐกิจจะฟื้นอย่างไรนะ ต้องรอดูกันต่อไปนะแต่ว่าผมว่าต้นปีหน้านะไตรมาส 1ไตรมาส 2ก็ หนี้เสียจะเริ่มออกอาการให้เห็นชัดมากขึ้นกว่านี้นะครับก็หวังว่า จริงๆก็ไม่อยากให้เป็นแบบนั้นหรอกแต่ว่า มันก็น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับก็อาจจะฟันธงผิดก็ได้นะครับแล้วก็ฝากเอาไว้นะก็อย่างที่บอกนะ โฆษณาบริษัทตัวเองอีกแล้วนะใครนะผู้ประกอบการคนไหนที่ฟังอยู่นะครับเพื่อนๆคนไหนที่ทำธุรกิจผู้ประกอบการนะครับทำสินเชื่อธุรกิจมีสินเชื่อธุรกิจกับธนาคารนะฮะ ไม่ไหวแล้วเกลียดคุยปวดหัว นะฮะแค่เรื่องธุรกิจอย่างนี้ก็ปวดหัวเจอโควิดเข้าไปอีกนะครับ นะครับก็มาว่าจ้างบริษัทผมที่ปรึกษาได้ก็ บริษัทผมก็ทำหน้าที่นะครับ ดูแลนะครับเป็นที่ปรึกษานะครับแล้วก็เป็นตัวแทนในการเจรจาหนี้เป็นตัวแทนในการเสนอแผนปรับโครงสร้างหนี้เป็นตัวแทนในการพูดคุยเป็นตัวแทนทุกอย่างประสานงานให้หมดนะครับคุณก็ไม่ต้องยุ่งละกับธนาคารนะคุณก็ไปทำมาหากินของคุณไปนะแล้วก็ตรงนี้ผมปะทะแทน นะก็เรียกใช้ทีมงานผมแล้วกันนะก็มีทั้ง สินเชื่อและกฎหมายนะสินเชื่อก็เป็นทีมงานที่มีประสบการณ์วิเคราะห์สินเชื่อจากธนาคารโดยตรงนะครับก็ประมาณนั้นนะครับแล้วก็มีทีมกฎหมายคอยให้คำปรึกษานะเพราะฉะนั้นคุณจะอุ่นใจแน่นอนนะมีพวกผมเป็น ที่ปรึกษาให้นะครับไม่ต้องกลัวว่าจะโดนธนาคารรังแกนะเราช่วยกันนะครับโอเคก็ฝากเอาไว้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้แล้วก็ฝากบริษัทไว้ด้วยสนใจติดต่อได้ที่ LineID นะครับ @antonio นะครับใส่เครื่องหมาย @ แล้วก็ antonio ดูรายละเอียดต้นคลิปท้ายคลิปแล้วก็ใต้คลิปนะครับว่าติดต่อทางช่องทางไหน โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ